เฮ้ย โอเคโอเคโอเคเล่นก่อนโอเคโอเคเล่นก่อนเล่นก่อน
อุ้มต่อได้ทำไมไม่ได้เนี่ยรอค่ายชุดใหญ่เนี่ยรอค่ายตรงนี้รอค่ายตรงนี้ รอค่ายตรงนี้เนี่ยชุดใหญ่เนี่ย
ชุดใหญ่ชุดใหญ่พี่ ชุดจู่ใจ
อย่าอุ้มศพอย่าอุ้มศพไปโหล
ใครอุ้มศพเขาวะ
ไอชินไอเหี้ย
ใหญ่ไหมเนี่ยเหี้ยควาย
ขอโทษขอโทษ
ด่าเพื่อนกูเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้กูเปลี่ยนให้โอ้ยคนเดียวใจนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เพื่อนตายเยอะนะหายไป5 คนแล้วในบอลเนี่ย
ชิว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 โฟกัสเพื่อนด้วยอุ้มเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยชิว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 
ตรงนี้ทำไมวะ คือทำเป็นพูดคนถูกมันทำทำไมวะฮะกูถามจริงวะ
ร้องมันร้องมันร้องเอา
กูเห็นได้
มันร้อง
โดนโดนโดน
แล้วร้องไอ้เหี้ย
มันชุบข้างในที่
ดาบไม่สู้แล้วร้อง
มันปิดไม่ได้อะ
เฮ้ยมันแทงไม่ได้แต่นี้แทงไม่ได้
คุย
มันเบรกกิ้งพี่
ชุบคุยอะไรอีดอกชุบคุยอะไร
เข้านะเราอย่าเข้านะเราอย่าเข้านะ
พี่ใจร้ายเกิน
อะไรวะเหวอเราไม่ทำนะจะทำเราไม่ใช่พวกเหวอ
บริษัทตีกูตายปะ
คุยอะไรสัตว์ ตายไอ้ทินมันตีมึงตายกูเห็นกับตาเลยเมื่อกี้
ใช่ไหมเนี่ย
รวมดิมารวมดิมารวมดิมารวม
โหลช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว
ถึงเป้าฮัลโหล
พี่ยังไม่ถึงพี่ใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยดูเพื่อนก่อนดิอย่ามัวแต่เล่นดูเพื่อนหน่อย
เอาต้องเห็นป่ะเอาดิ
เล่นด้วยกันหน่อย
ชอบด่าเลยไม่เล่นเอาดิ
ฮัลโหลเดี๋ยวจุดแล้วใครมั่วนะกูถึงแล้วด้วยมาช่วยกันเล่นหน่อยเว้ย
การมึงเล่นด้วยกันเอาเพื่อนหน่อย
มามามาฆ่ามันฆ่ามันอย่าหูดับอย่าหูดับ
หยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อน
เล่นด้วยกันอย่าเพิ่งไปเอาเพื่อนอย่าเพิ่งไปเอาเพื่อนเล่นด้วยกันก่อน
น้อยเพื่อนหายวอเยอะมึงบอกเพื่อนเข้าวอด้วยตื่นมา
บอกเพื่อนเข้าวอด้วยบอกเพื่อนเข้าวอด้วยบอกเพื่อนเข้า
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
อย่าเพิ่งมองได้อย่าเพิ่งมองได้ชุบก่อนชุบก่อน
หัวกูอยากแข็งไอ้เหี้ย
ได้ด่าแน่มึงใจเย็น
ทางเข้ามันมีเพื่อนตาย3 คนเลย
เพื่อนตาย3 คน
เพื่อนตายอยู่ใครเห็นเพื่อนบอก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 เพื่อนตายไหนบอก
แล้วชุบเราชุบเพื่อนอยู่
มึงไม่ต้องออกไปตามมันเว้ยมันแบบ
บนรถได้เลยตัวชุบอ่ะ
รถหน่อย
พี่สี่แยกเคลียร์ให้ได้แล้วมึงดันไปหน้าบูมแคร์สี่แยกเคลียร์ได้แล้วดันไปหน้าบูมแคร์
เอาไอเดียวไหมเหลือต้องกูเหลือแต่กูเดียว
เพื่อนกูหน่อยนะ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ไปสองไป
ดำไม่เคยตาย
เพื่อนก็อยากเล่นก็อยากเล่นหยิบเพื่อนหน่อย
พี่ดำ
เพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อย
เออกูได้ยินแล้ว
อุ้มตกเขานะ
มาพี่
เล่นด้วยกันพี่ก๊อฟตาย
ตีครับพี่โท
อุ้มตกใช่ไหม
ตี
โอ้ตีเพื่อนตีกูไอ้เหี้ย
ไปอีกพี่โท
ยังไม่ตายเฮียยังไม่ตาย
กูไปตายพี่โทความผมกาก ความผมกากพี่โท
สวยสวยพี่นมสวยเอาอีกไอ้เกินตีเออ
มึงเคลียร์เป็นโซนๆมึงเคลียร์สี่แยกเสร็จแล้วมึงมาหน้าบูมแคร์
เฮ้ยมีดได้นะเว้ยน้อยแล้วมีดได้นะเว้ยมีดได้นะมีดได้นะ
วิ่งเข้าเซฟนะไอ้สัตว์ออกมา
จริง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 
เฮียยังไม่ทันตายเลยหน้าเขียวเลย
พอแล้ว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 
ข้างบนข้างบนเดี๋ยวขึ้นไป
เพื่อนยังตีอยู่เลยหน้าเบิกรถหน้า
ตรงนู้นยังไม่จบนะตรงนู้นยังไม่จบนะตรงเต็นยังไม่จบนะตรงเต็นยังไม่จบนะ
พี่ดำผมตามพี่อยู่พี่ดำ
พี่ดำหน่อยเลยพี่ดำหน่อย
มา
น้องหน่อย
สไลด์เอา
คุยคุยคุยแก๊งกากคุยคุยคุยดูเสียวดูเสียว
รับบท
โอ้โหโดน
หมดเดี๋ยว
เกิด
เกิดมาทำคุยอะไรเกิดมาทำคุยอะไรได้
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยไม่เอากู
ดำรู้
ไปชุบ
ไอ้เปิ้ลอย่าอุ้มเขา
เปิ้ลอย่าอุ้มเขา
ชุบเขาทำไมฮะ
เปล่ากูพี่นะกูพี่นะ ขอโทษทีครับขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
เฮ้ยเอาโทนี่มาให้พี่หน่อยดิพี่จะพาไปคุยที่บูมเอาโทนี่มาให้พี่หน่อยโทนี่อยู่ไหน
พี่โจพี่โจ
เอ้ยมานี่
เอามาเนี่ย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 เลย
เออให้ไปทำไหม
พี่พาไปคุยจะได้เข้าใจตรงกัน
เพื่อนหายคนนึงนะ
โอ้สวย
มึงเดินหาเพื่อนหน่อยตามซอกตามไอ้นั่นน่ะมึงเดินหาเพื่อนหน่อยแถวนี้
หาเพื่อน
ไปไหนบัว
วอลเรามี25วอลเรามี25
ไอ้ใครไปด้วยกันหายหรือเปล่า
ต้องมาลองนอกเลยเดี๋ยวพี่ไปคุยตลกก่อน
พี่เฟยพี่อยู่ไหมพี่เฟย
กลับไปที่รถ
มาโทนี่มาคุยกัน
กลับที่รถกลับที่รถ
พี่ขอเอาวอลนึงเดี๋ยวคุยกับยายก่อน ยาย
ไงลูก
คิดถึงกันไหมถ้ายายพูดไม่ตรงกันอีกนะรอบนี้นะมีเรื่องกันนะ
คิดถึงใครคิดถึงใครก่อนคิดถึงใครก่อนบอกก่อน
เอางี้ยายฟังก่อนนะ เอางี้เอาเคลียร์ประเด็นก่อนไอชาติหมายด่าได้ไหม
ด่าได้ใช่
แล้วครั้งที่แล้วบอกด่าไม่ได้
ไอ้บอกด่าไม่ได้
ก็บูมแค่นั่นแหละบอก
มันปรับแล้วไงพี่
มันไอ้นี่ไงปรากฏ
โอเคงั้นเอาทีนี้เมื่อกี้น้องบอกว่าน้องถามยายมาแล้วยายบอกว่า กิจกรรมที่ไอ้ป๊อปคอร์นด่าไม่ได้
ใช่
ด่าได้แต่กิจกรรมที่เล่นเป็นแก๊งเท่านั้นแต่ตอนมี story ยายห้ามให้พวกผมเข้ากิจกรรม งงไหมยาย สรุปก็คือด่าไม่ได้อยู่ดี
มันก็คือกลายเป็นว่ามันก็ด่าไม่ได้ทั้งหมด
ก็คือด่าไม่ได้ทั้งหมดแล้วกรณีที่ไล่กันมาตั้งแต่ข้างนอกแล้ว คู่กรณีเข้าป๊อปคอร์น อันนี้ได้ไหม
ต้องหยุดไม่ต้องหยุด
ต้องหยุดด่า
ต้องหยุดปากเลยคือต้อง
โอเค แล้วถ้าสมมติว่าหนีเข้า safe ถ้าแบบเข้า safe zone อะ ได้ไหม
safe zone หมายถึงว่า bump มาหรือตีมาหรือ
ใช่อย่างเมื่อกี้เนี่ยเอาเนี่ย safe zone ตรงที่เกิดเนี่ยมันแทงกันไม่ได้เนี่ย ได้ไหม
เกิดเลยอ่ะ
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
safe zone หมายถึงเนี่ยอะอย่างเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้ตีข้างหน้าเนี่ยวิ่งเข้ามาในเนี้ย ยังด่ากันต่อหรือตีกันต่อได้ไหมถูกไหมที่จะถาม
ไม่ใช่ไอ้ก็เมื่อกี้เนี่ยเอางี้หนีเข้า safe zone ได้ไหมเออแค่นั้น
เข้าได้ไหม
ก็ต่อเนื่องอยู่ดีมันจะหนีเข้า safe zone ได้ไงล่ะ
อ้าวก็คือห้ามก็คือห้ามหนีถูกไหมห้ามหนีเข้า safe zone ห้ามพี่เข้า safe zone
มันก็ ง่ายอะถ้ามันตีกันมา
ปรับลำคอให้แทนนิด
อ๋อขอโทษครับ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 
โดนนะ
อ้าวว่ามายาย
ไม่ผมว่ามันอยู่ที่นิสัยอ่ะพี่ไอ้ safe zone พอเล่นนอกระบบอ่ะ
มันก็คือต่อเนื่องอะลูกเพราะว่ามันตีกันมาก่อนแล้วนึกออกไหม
อ่ะรู้ยายแต่มันเข้าได้ไหมล่ะมันเข้า safe zone ได้ไหม
เข้าได้แต่มันก็โดนตีมันเดิม
มันตีไม่ได้ยายใน safe zone มันตีไม่ได้ไม่ใช่
ก็บอกว่ามันต่อเนื่องนึกออกไหม
ยายฟังนะก็คือมันต่อเนื่องผมเข้าใจแต่พอเข้า safe zone มันตีไม่ได้
ยายพี่ยายตามมานี่
อันนี้ยายมานี่ยายมานี่
ตามมา
คือยายเข้าใจไหมว่าพอเข้า safe zone เนี่ยมันตีไม่ได้ตีมันตีควักอาวุธตีกันไม่ได้
หมายถึงว่าควักอาวุธขึ้นมาตีไม่ได้ถูกไหม
ใช่ก็คือแบบอยาก
แต่ยังด่ากันได้เพราะว่ามันเป็นต่อเนื่อง
ไอเรื่องด่าไม่ไอเรื่องด่าเคลียร์แต่หมายถึงว่ามันเข้า safe zone ได้ไหม
ก็เข้าได้เพราะมันไม่ได้เข้าระบบไงนึกออกไหม
ก็สรุ
ประบบพอมันอยู่นอกระบบมันเข้ามันจะเดินไปไหนส่วนไหนของในเมืองเนี่ยมันทำได้ทุกอย่างยกเว้นที่กฎ
ทีนั้นทีนี้ยายฟังนะแต่กฎมันเขียนไว้ว่าการเข้าหนีเข้าเหลือแบบนั้นมันคือถือว่าเป็นการ breaking ซึ่งโดยปกติแล้วที่ผมเล่นมาเนี่ยมันห้ามทำแต่คือที่นี่ให้ทำได้ถูกไหม
อ่ะเดี๋ยวถามแอดมินเลยแป๊บเดียว
โอเค
แป๊บเดียวเลยแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรยายยังใหม่แต่ยายก็ฮาอยู่ คือมันเข้าข่ายกฎ breaking story ตอนเนี้ยไอถ้าสมมติหนีเข้า safe zone อ่ะก็เลยแบบว่ามาถามให้เคลียร์ การเข้าป๊อปคอร์นก็เช่นกันยาย
เธอกดจีมา
มันคือกรณีเดียวกัน
เมื่อกี้ต่อถึงไหนไป
ถึงตอนที่เข้า safe zone แล้วก็กรณีเข้าป๊อปคอร์นมันคือกรณีเดียวกันมันคือเข้าข่าย breaking เหมือนกัน
เดี๋ยว
ตอนนี้รอย้ายถามอยู่ <laughs> แม่งเอ้ย ขอโซ้ยก่อน
พี่หลายรอบแล้ว
คือยาย
พี่วิ่งมา
ทีนี้ยายฟังผมนะการเข้า loop ป๊อปคอร์นเนี่ยมันสามารถตายแล้วกลับมาเกิดตรงนี้ได้ get ไหมยาย อันนี้คือข้อเสียเปรียบของผู้กรณีที่ไล่ล่าเข้ามาซึ่งโดยปกติแล้วถ้าคนที่มี story กันอยู่ถ้าตายที่ไหนก็ตามแต่ที่ไม่ได้มีระบบของเมืองมันไม่ควรจะเกิดได้มันควรจะตายกันอยู่ตรงเนี้ย แต่พอเข้า loop ป๊อปคอร์นเนี่ย มันไม่ได้ เข้าไปแล้วมันก็แต่หม่งตายแล้วก็มาเกิดตรงนี้ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็น safe zone อีกก็ตีกันไม่ได้อีก
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บจะถามอยู่
โอเคได้
ฮัลโหลพวกเรา ฮัลโหลพวกเราชุบเลยชุบเลย ชุบเลยแยกไปทำงานเลยทุกคนเดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวสรุปให้ฟัง
คุยกับยายยายตลกดีฮาดียาย <laughs> ก็เดี๋ยวรอสรุปรอยายสรุปไม่เป็นไร
ไม่ได้นะ
เราจะได้เข้าใจตรงกัน ตอนนี้แล้วมึงคิดดูดิถ้าเราใส่ยายตอนนี้ยายจะรับไม่ไหวแล้วนะ
เอ็งไปเองนั่นเลย
พี่ดูศพที่ตายดิอ่ะ
เฮ้ยโหลเข้าไปข้างในพี่
นี่ก็ได้
ข้างในข้างใน
UK 1 ล้าน <coughs> เฮ้ยใครก็ได้แคปรูปนี้แล้ว ไอ้เกิลมึงพิมพ์หากูว่าแทงกล่องตีแล้วแทงเท่าไหร่ไหลควายมึงโง่จังวะ
ผมถามไว้ก่อน
ข้างในไป
น่าจะถามว่าแทงกองตีได้เปล่าพี่
ได้หมดอ่ะ
ไป
เริ่มไม่อยากแทงแล้วไอ้เกิลน่ะเสียงมันเปลี่ยนแล้วพี่
ขายยาเจกรัวๆเลยบอกดวงใช่ป่าวะ
แทง UK ผมกินเต็มอยู่แล้วพี่ดำพี่ไม่ต้องห่วงหรอกพี่
ก็นั่นแหละก็รีบพิมพ์มารีบพิมพ์มารีบพิมพ์มา
ผิดเนี่ยชื่อนามสกุลแล้วก็ยอดเท่าไหร่
พี่ดำมาดิพี่
อาจจะถามว่าให้เคลียร์ให้คุยเคลียร์
เคลียร์แล้วจบไม่งั้นวุ่นวาย
จริง
งงไปหมด
ไม่จริงอ่ะคือเราถ้าเราเล่นตามความเข้าใจกันเราก็เล่นถูกทั้งคู่แหละแต่ยายเนี่ยยายพังงงเนี่ยนะถามให้ยายให้ชัวร์ก่อนเนี่ย
แป๊บนึงยายไม่ได้พางงก็คือตามความคิดยายอ่ะมันไม่ใช่ตามความคิดเด็กต้องบอกว่าตามหลักแล้วอ่ะมันคือต่อเนื่องต่อเนื่อง
ระบบใช่ไหมล่ะ
มันก็เลยใช่เพราะว่ามันเป็นนอกระบบไง
ถูกต้องทีนี้ยายบอกว่าความต่อเนื่องเนี่ยถ้าสมมติต่อเนื่องเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะว่าที่ควักอาวุธไม่ได้มันมีแค่ไอ้โรงพยาบาลสนามทีเดียวไง
คือขออนุญาตหน่อยครับตามระบบอ่ะคือเข้าใจยายแต่คือแบบว่า ถ้าสมมติเข้าป๊อปคอร์นเข้าอะไรเงี้ยมันคือ breaking
ไอ้แจ็คง่วงไงนะ
มันคือ breaking ไง
ใช่ทั้งเข้าป๊อปคอร์นทั้งเข้า safe zone มันคือ breaking มันเข้าข่ายกฎมันผิดกฎหรือเปล่า
แป๊บเดียวกำลัง
ใช่ลองถาม
อยู่แป๊บเดียว
เข้าใจว่านอกระบบมันคือแบบ มันก็นอกระบบอ่ะ
ใช่
ต้องปากอะไรเงี้ย ลองถามก็ดูลองถามดูครับ
เอ้ย
ไอ้โทรเรียกอะไรโทร
780เนี่ย ไอโซ ไอโซ ไอโซ
สู้ไหน
ไอเซฟเหรอ
เซฟ
ไอซูไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยน่าโดนออกแก๊งเนี่ยซู
770นะโทร
780เนี่ย
อันนี้คือยายรอเขาอยู่ใช่ไหมผมพูดกับยายได้ไหม
แป๊บเดียวลูกยายฟังอยู่แป๊บเดียว
อ๋อโอเค
อะไรพี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยโกโบ
ขายแล้วเหรอพี่ขายแล้วเหรอ
ขายไปแล้ว
ขายวันนี้เหรอ
แต่เมื่อวานแล้วร้อยแต่เมื่อวานแล้ววะ
อ๋อเออใช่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  แต่พี่ฟักขายไปแล้วใช่ปะ
ยังเลย
พี่ไปโจเข็มที่กันปะ
นี่เดี๋ยวพี่ไปฟักให้
ฟักไม่ใช่เหรอ
ไข่ใส่อะนะ
ไข่อะ
ยังไม่ใส่เลย
ได้ไอ้เกิล ได้ไอ้เกิลมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่กูนะ
ก๊อต
36
ไอ้เกิลมันพิมพ์หาพี่
36
กล่องตี2ชิ้นส่วน10แล้วมันก็เว้นวรรคใช่ปะแล้วมันก็ส่งมาแล้วมันก็พิมพ์ว่าแทง UK พี่ก็เลยบอกว่ากูบอกให้มึงพิมพ์บรรทัดเดียวมึงเข้าใจไหมกวนตีนกูไหมแล้วมันก็พิมพ์หาพี่ว่าบรรทัดเดียว เก็บเงินแก๊งมัน2เท่า3วัน
พี่ดำพี่อย่าลืมผมนะ
เก็บเงินแก๊งไอ้เกิล2เท่า3วันแค่นี้
โง่หรือเปล่าไอ้เกิล
ผมก็
ไม่คุณไปจบก่อนเลยนะ โอเคกันนะ
มันกวนตีนว่าไอ้เหี้ย
ไปจบเสร็จแล้วกลับมาก็ได้นะ ทุกคน เขายื่นแล้วนี่พี่ยังเฮยูเคอ่ะใช่ป่ะ
ใช่น่าจะนวลอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ยื่นนี่คือยื่นเวอร์นอกแล้ว ใช่ป่ะ
เขาน่าจะย้ายไปอีกเวอร์หนึ่งแล้วใช่ใช่เขาย้ายไปอีกเวอร์หนึ่งแล้ว
เปียวอ่ะ ไอ้ติ๊บ ไอ้ติ๊บติ๊บ ไอ้ติ๊บ เมื่อวานหลอกให้เราไปงานเว้ยแต่มันกระทืบน้องเราเว้ย
อ๋อพี่ไม่รู้หรอก
เมื่อวานนี่กูเล่นกับไอ้พัด เกือบตีสี่ตีห้าเล่นกันไหนเหี้ย
ก็เลย
เล่นกับไอ้พัดกับไอ้คนหนึ่งไอ้หัวเขียวฟ้าเล่นกัน2-2อยู่นะเออ หาชิบหาย
ใครว่าพี่วัดอีกคนนึง
เจนาย
อ๋อเจนาย
คือเหมือนพวกเราไปงานหมดแก๊งอะแล้วเหลือกูสองคนอะ
ผมไปงานจริงพี่ชายพี่เลิฟ ตอนไปงานผมก็ไม่ว่าอะไรพี่ถูกไหมล่ะ
พี่อยู่บ้านเมื่อวานพี่อยู่บ้านพี่ทำงานอยู่บ้าน
แล้วไอ้โทรทำงานที่ไหนมึงอะ
ผมทำงานผมไปงานมา
งานอะไร
อ่ะก็ไปงานพับจีมาไง
อ๋อ
โอ้โหพี่จะจี้กูไม่ได้เลย คือคิดจะจี้กูใช่ไหม
อันนี้เขาปรึกษาอยู่ใช่ไหมนายยาย
ใช่ลูกใช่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 
ไม่จริงๆมัน จริงๆมันห้ามเข้าทุก
เอาเอางี้ไหมยายเอาความ
กิจกรรม
ไม่เอาคุยกันไหม
เอา เอาความเข้าใจผมไหม คือที่บูมเนี่ยไม่รู้แต่ที่วัดหลักวัดยูเนี่ย ผมเป็นคนจัดการให้ผมพูดไหม มันจะได้แบบตรงกัน
ยายเข้าใจได้อยู่ลูกของวัดหลักแต่ทีเนี้ยเรามานั่งคุยกันในมุมของบูมอยู่ลูก
อ๋อมุมผมโอเคโอเค
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ย ผมจะอธิบายคำว่าเหตุการณ์ต่อเนื่องให้ยายฟัง คือเหตุการณ์ต่อเนื่องเนี่ยมันนำไปใช้กับ สถานที่ที่ไม่สามารถตีกันได้ ยกเว้นเช่นยกตัวอย่างเช่นนะยาย ห้ามเปิดกันที่ land อันนี้เป็นต้น เพราะว่า land เป็น landmark เป็น safe zone แต่ถ้าสมมติว่าซัดกันมาตั้งแต่ข้างนอกหรือว่ามี story อยู่แล้วก็สามารถปะทะกันได้ที่ land เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยที่ land เป็นพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนหรือว่าทุกคนเนี่ยใช้ มันเป็นที่ของส่วนรวม เขาก็เลยห้ามเกิดการเริ่มต้น story หรือว่าการปะทะกันที่ landmark แต่ถ้าสมมติว่า แต่ถ้าสมมติว่ามันมีกรณีที่แก๊งที่มีเรื่องกันอยู่แล้ว อันเนี้ยคือเหตุการณ์ต่อเนื่องเนี่ยสามารถเข้าปะทะที่ land ได้ ย้อนกลับกันทีนี้ <coughs> พอมาเป็นในเรื่องของระบบของทางบูมเนี่ย ที่ loop เนี่ยมันจะมีการกดเกิด ซึ่งการกดเกิดเนี่ยจะนำมาสู่ที่ศูนย์กลาง ซึ่งในศูนย์กลางนั้นเป็น safe zone นะโดยปกติแล้วถ้าสมมติว่าผู้เสียหายหรือคู่กรณีเสียชีวิตหรือว่าหมดสติเนี่ย มันจะต้อง รอระบบจากหมอก็คือมีบุคลากรที่3ของเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะก็คือมีการเสียเวลานู่นนี่นั่นทำให้เกิด ผลประโยชน์ ส่งไปหาคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ชนะ แต่พอถ้าสมมติว่าเข้าระบบในบูมเนี่ยมันมีเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกของทางเซิร์ฟเวอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็คือหนึ่งอย่างเมื่อกี้ยายบอกด่าไม่ได้อันนี้ผมเข้าใจได้ เพราะว่ามันมี คนอื่นเล่น loop กิจกรรมด้วย อันนี้ผมเข้าใจได้จริงๆว่ามันด่าไม่ได้ แต่สิ่งที่คนที่เข้าไปเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้เปรียบเนี่ยก็คือเขาสามารถตายแล้วก็มาเกิด loop ตรงนี้ได้ ก็คือเรียกง่ายๆคือว่ามันเป็นช่องว่าง
คุยตรงนี้แหละลูกกำลังคุยส่วนนี้อยู่เดี๋ยวรอสรุป
โอเค
กำลังไปกำลังไป
เขาบอกว่าพี่อะสงบสงบหน่อยนะพี่อะ
อะไรนะ
ยายบอกว่าพี่อะสงบสงบหน่อย เราคุยอยู่
โอเคยายบอกดำจะเสือกนะโอเค
ว่า
เฮ้ย กูตีกันปืนการันตี4 คนแล้วเนี่ย ไม่มีเงินแดงกันเนี่ยมีขายไหมมีขายไหมมีขายไหม
ขายพี่เหรอ
ล้านหนึ่งพี่เอาพี่ให้50 ล้านเอา
สตีน
60
ผมไม่ให้
70
ไม่ให้
80
เท่าไหร่ล้านหนึ่งใช่ไหมกูขายมา
มามึงมีถึงเปล่า
ถึงมีอยู่2 ล้านกว่า
เงินดำอ่ะนะ
อ่าใช่
เอามาเดี๋ยวมากูให้กูเอา
เท่าไหร่120ใช่ไหม
ช่วงโปรโมชั่น2 ล้านให้เรา20 ล้าน
มันจะไปมีได้ไงมันเล่นล้าน4 ชั่วโมงได้ล้านเดียวมันจะมี ได้ไงวะพี่
5 ต่อ 1 5 ต่อ 1 เหรอ5 ต่อ 1แล้วแพ้5 ต่อ 1แล้วแพ้อย่างเงี้ย
โอ้โหโดนแหกหน้าเลยอย่างงี้เล่น4 ชั่วโมงได้ล้านเดียว
มึงก็พูดเกินไปไอ้เหี้ย5 ชั่วโมงได้2 ล้านเลยสัส
ไอ้เชี่ย จะหาไปไหนวะ
อะไรเยอะ อะไรเยอะ ทำไมอ่ะ
เฮียลำ
ไงพี่ใครเรียกว่าไงว่าไงพี่
ยายยังไม่ได้ข้อสรุป โอ้ย มึงว่าบทสรุปมันจะออกมาเป็นยังไงวะ ยังเฮนำไหมหรอ ไม่รู้ดิถึงไหนกันแล้วอ่ะ ทำไป5-0 มือแตกอะไรอ่ะมันแทง UK กันเยอะ UK 1 ล้าน7 ล้าน10 ล้าน
โอเคได้ข้อสรุปแล้วเรียบร้อยลูกมา
อ่ะว่ามา ยายว่าไป
โรงพยาบาลสนามอันนี้ถ้ามันดูบริบทว่ามันขับรถเข้ามาแล้วมันจอดรถแล้วมันวิ่งเข้าไปยืนเฉยๆหรือว่ามันวิ่งผ่านหรือมันทำอะไรก็ตามถ้าในกรณีที่มันเข้าไปวิ่งเฉยๆไปยืนเฉยๆยืนเหม่อหรืออะไรก็ตามอันเนี้ยจะนับเป็นบริบทว่าตั้งใจเจตนา breaking แต่ถ้ามันมาจอดรถแล้วมันวิ่งผ่านออกมาจากตรงนั้นมาอะไรอันนี้ก็จะนับว่าเป็นต่อเนื่องก็คือออกมาตีกันได้อะไรอย่างนี้
ครับผม
ทีนี้มาในเรื่องของป๊อปคอร์นต่อ
โอเคป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นในกรณีที่ไล่ล่ามา ขับรถ bump กันมาไล่ล่ามาไอ้นั่นหักเลี้ยว
ห้ามเข้า
ผิดไม่ห้ามเข้า
โอเค
แต่ถ้าสมมุติว่าเล่นอยู่แล้วไอ้นี่เข้าไปในป๊อปคอร์นอยู่แล้วแล้วไอ้สมมติว่าอะโทนี่กำลังกดป๊อปคอร์นไอ้ดำขับรถมาอ้าวอยู่ตรงนั้นนี่หว่า
ก็คือซัดกันปกติแต่ไม่ด่ากันเพราะไปที่พื้นที่สาธารณะโอเคโอเคแค่นั้น
แต่ว่าป่าตรงแบบหลุดซิ
แต่ถ้าไล่ล่ากันมาห้ามเข้าแค่นั้นจบ
ไอ้ถ้าไล่ล่ามาคือต้องหักไปทางอื่นเลยอย่า
โอเค
ไปเลี้ยวเข้า
โอเคแค่นี้จบแค่นั้นเลยยายแค่นี้ง่ายๆขอบคุณมากครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่า
ไม่เห็นไม่เป็นไรพี่ว่ามันเล็กน้อย
ก็นั่นแหละอย่างที่ยายบอกก็คือ
โอเค
กริปต้องกริปเลย
โอเคครับผมเข้าใจตรงกันขอบคุณครับยายโอเค
ครับเบบีเจอกันครับ
ทีนี้ฟังพี่โหลอยู่ครบไหม
ตีอยู่ครับพี่แป๊บนึงครับ
โอเคตีก่อนตีก่อนตีก่อนเฮ้ยเขาซักกันที่แลนเขียวไปเปล่า
ไปพี่ไปด้วยกันไหม
ไปดิไปดิรถกูไปไหนไม่รู้เนี่ย
และก็ช่วงนี้สนับสนุนโดย xenxei x Hold'em First Collection สามารถไปจัดกันได้นะครับ ที่ลิงก์ตรงนี้เลย